ปิยฉัตรปลื้มของฝากจาก FC แบ่งใส่บาตรอิ่มบุญกันทั่วหน้า ถึงจะไม่มีงานเพราะโควิดระบาด แต่ปิยฉัตรจันทแสง หรือปิยฉัตรลูกทุ่งไอดอลคู่จิ้นเขตศิรสิทธิ์ที่ตอนนี้ปักหลักอยู่บ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็ไม่เหงา ขยันไลฟ์สดพูดคุยร้องเพลงให้แฟนๆได้ฟังต่อเนื่อง แต่ที่น่าชื่นชมคือน้ำใจจาก FC ที่ส่งขนมอาหารแห้ง ผลไม้และของฝากต่างๆ ไปให้ปิยฉัตรเยอะมาก เธอก็โพสต์เฟซขอบคุณน้ำใจทุกคนแม้ไม่ได้เจอแต่ก็ไม่เคยลืม และเธอไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรเลยนำอาหารแห้งที่เหมาะสม แบ่งทำบุญใส่บาตรด้วย เพื่อจะได้บุญทั้งผู้ให้และผู้รับ เธอโพสต์ว่าของกินของใช้มาอีกแล้วค่ะ ขอบคุณพี่ๆแม่ๆ FC ทุกคนนะคะที่ส่งมาให้หนูค่ะ ของกินหนูจะแบ่งใส่บาตรนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ที่หนูใส่บาตรทุกวันที่มาอยู่อุบลก็เพราะว่าตอนที่อยู่กรุงเทพนั้น นานๆ ครั้งถึงจะได้ทำบุญค่ะ ส่วนของที่พี่ๆแม่ๆ FC ส่งมาให้ ก็มีใส่บาตรด้วยแบ่งไว้กินด้วยค่ะ จะได้บุญทั้งผู้ให้และผู้รับค่ะ รอบนี้มาอีกแล้วค่ะ ขอบคุณแม่ๆพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะ ที่คอย support หนูตลอดมา คอยให้กำลังใจหนูตลอดมาค่ะ เวลาไม่มีงานทุกคนก็คอย support หนูตลอดขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถึงจะไม่ได้ออกสื่อทีวี ไม่ได้ร้องเพลงหน้าเวที แต่ปิยฉัตรก็พบปะแฟนๆทางโซเชียลน่ารักจริงใจเป็นธรรมชาติ มีเสน่ห์ตามสไตล์ผู้สาวบ้านนาไม่มีเปลี่ยนเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ข่าวป้านีกันด้วย แล้วข่าวป้านีจะมีข่าวใหม่ๆจากวงการบันเทิงลูกทุ่งไทย มาอัปเดตสู่คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอยู่เสมอ ในวันนี้สวัสดีครับ